พูดถึงว่า สถานการณ์ในขณะนี้ถ้าวันที่ 30 ทางจังหวัดสามารถให้เปิดสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ย
ครับ
มันมีความพร้อมขนาดไหนแล้วพูดถึงว่าการจ้างงานจะมีมากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงว่า คาดว่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการไหมครับ
อันที่หนึ่งเลยนะฮะสำหรับความพร้อมที่จะเปิดใหม่ถ้าเป็นคำสั่งของทางจังหวัดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่1 พฤษภานะฮะ ก็ร้านอาหารตอนนี้เราก็เตรียมมาตรการนะเฝ้า แบบว่าเฝ้าระวังให้ ลูกค้านะฮะที่จะมานะฮะมีมาตรการตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ทุกร้านในเท่าที่คุยกันในกลุ่มของสมาคมนะฮะ ก็ เข้าละลูกค้าไม่ว่าลูกค้าหรือผู้ที่มาติดต่อร้านหรือพนักงานของร้านนะฮะก็จะมีการวัดอุณหภูมิอันดับแรกนะฮะอันที่สองก็มี จะมีเจลให้ล้างมือก่อนนะฮะแล้วก็ ส่วนเข้ามาบริเวณร้านอาหารเนี่ยฮะถ้าร้านอาหารบริเวณที่มีที่กว้างก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งโต๊ะนะฮะ1 เมตรถึง2 เมตรระยะห่างแล้วโต๊ะหนึ่งก็นั่งสี่คนนะฮะส่วนร้านอาหารที่มีพื้นที่น้อยเช่นเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยฮะ เราอาจจะต้องทำโซนโต๊ะอาหารแล้วมีที่กั้นนะฮะแยกกันนิดนึงเพราะว่ามันใกล้กันระดับ นั่น อาจจะ ทำมาตรการนั้นตามคำแนะนำของทางสาธารณสุขจังหวัดนะฮะส่วน มันจะ เรื่องเชื้อโควิดเนี่ยนะฮะมันจะกันไว้ป้องกันนะฮะเราก็จะมีวิธีปฏิบัติสำหรับลูกค้านะฮะอาจจะไปติดไว้ที่ทางเข้าร้านหรือยังไงว่า ข้อที่ว่าแต่เชื้อโควิดสามารถจะติดกันได้ควรจะทำยังไงปฏิบัติยังไงนะฮะส่วนเมนูของร้านเนี่ยตอนนี้เราก็แนะนำนะฮะว่าถ้าไม่ จริงๆเนี่ยอยากให้เป็นเมนูที่เป็นแผ่นติดที่ข้างฝาร้านหรือว่าเป็นระบบใหม่ที่ว่าไม่ต้องสัมผัส นะฮะเชื้ออาจจะอยู่ที่เมนูก็ได้นะฮะเพราะว่า เราฆ่าเชื้อโรคเนี่ยสมมุติว่าเราเปิดร้านแต่ละร้านเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้วมีการฆ่าเชื้อโรคก่อนเปิดร้านหรือตอนปิดร้านนะฮะ แต่เมนูเนี่ยมันเป็นการสัมผัส บางวันเนี่ยมีลูกค้าใช้เมนูซ้ำกันอาจจะเรื่องการสัมผัสเนี่ยก็จริงๆก็อยากให้แนะนำว่าแต่ละร้านเนี่ย ตอนนี้ต้องเตรียมแล้วฮะตอนนี้ใกล้จะได้เปิดเราคิดว่าถ้าได้เปิดวันที่1แล้วเตรียมเมนูที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ส่วน เรื่องช้อนนะฮะช้อนกลางนี่เขาไม่เรียกช้อนกลางเขาเรียกช้อนส่วนตัวช้อนกลางส่วนตัวอะไรเนี่ยทางร้านและทางสมาชิกเราก็บอกแล้วนะฮะ อย่างลูกค้ามา4ท่านเนี่ยเราก็วางให้ที่ บนโต๊ะเลยนะฮะช้อนกลางนะฮะช้อนส่วนตัวช้อนกลางส่วนตัวนะฮะ ส่วนวิธีการคิดเงินนะฮะคิดเงินเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนระบบ นะฮะใช้เป็น QR code หรืออะไรให้ลูกค้าไม่ต้องสัมผัสกับธนบัตรเพราะว่าข่าวจากแบงก์ชาติก็ยังบอกว่าเชื้อสามารถอยู่ที่ ธนบัตรรับเงินได้นะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการสักนิดนึงนะฮะ และก็ เรื่อง คุณภาพของอาหารวัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบต้องสะอาดและสดเนี่ยแล้วก็มีวิธีการเก็บที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการของสำนักงานสาธารณสุขนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องการทำความสะอาด ห้องน้ำนะห้องน้ำเนี่ยลูกบิดกลอนประตูอะไรพวกนี้นะมันสัมผัสบ่อยก็จะต้องทำไม่ใช่ทำวันละครั้งหรือสองครั้งอาจจะเป็นช่วงเวลานะฮะมี แม่บ้านที่ทำความสะอาดรักษาความสะอาดด้านนี้ที่ว่าต้องทำทุก1 ชั่วโมงหรืออะไรเข้าไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็เราก็จะมี เขียนไว้ว่าให้ ลูกค้านะฮะลูกค้าเวลาใช้เนี่ย เสร็จแล้วก็ต้องมีเจลล้างมือหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้คือมาตรการขั้นแรกนะ ส่วน คิดว่าร้านอาหารปิดมาประมาณ1 เดือนเศษๆเนี่ยเปิดมาเนี่ยด้วยสภาพ ต่างคนต่างประสบปัญหาวิกฤตการณ์นะฮะโควิด -19 เนี่ยนะฮะ ลูกค้าคงจะ ผมคิดว่าลูกค้าคงจะไม่เยอะเหมือนเดิมนะฮะด้วยหลายอย่างแล้วก็ วิธีการปรับตัวของร้านค้าร้านอาหารโดยเฉพาะร้านอาหารนะฮะเราก็แนะนำนะตอนนี้เราก็ อาจจะเรื่องบุคลากรนะบุคลากรอาจจะลดน้อยลงถ้าบางร้านเนี่ยถ้ามันไม่น้อยมี ลดลงช่วงแรกเนี่ยก็สงสารพนักงานเหมือนกันก็อาจจะใช้การ Delivery นะฮะโดยทำเองไม่ต้องผ่านบริษัทใหญ่ๆซึ่งเป็นเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะอาจจะมีรถรับส่งแล้วก็ใช้บุคลากรของร้าน ส่งอาหารเอง โดยมีกฎเกณฑ์รัศมีเท่าไหร่ไม่คิดค่าส่งหรือบริการฟรีนะฮะหรือว่าสั่งเท่าไหร่ลดเปอร์เซ็นต์ไปซึ่งทุกวันนี้ตอนนี้ก็ทำกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ตัว อาหารที่ Delivery เนี่ยก็ หลังจากเปิดร้านเนี่ยก็จะมีบริษัทใหม่ๆเข้ามา แชร์ตลาดนะฮะแชร์ตลาดแต่ตอนนี้ทางสมาคมก็ได้ดีลกับบริษัทใหญ่นะผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เนี่ยนะฮะ จากที่มีอยู่แล้ว2เจ้าใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีการหัก ค่าดำเนินการน้อยลง พอน้อยลงเนี่ยร้านค้าก็ต้นทุนก็เหมือนกับว่าเราจะมีกำไรหน่อยทุกวันนี้ผมบอกตรงเลยว่า Delivery นะฮะไม่ค่อยได้กำไรนะฮะ หักเปอร์เซ็นต์สูงนะฮะแล้วก็ระบบจ่ายเงินช้านะฮะ บางร้านก็สงสารคือไม่มีระบบเงินหมุนเวียนนะฮะจ่ายกว่าจะได้เงินกลับมาเนี่ยก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันเยอะแยะเลยนะฮะก็เกิดปัญหาตามมานะฮะครับ
พูดถึงว่าขนาดเนี้ย จะมีร้านค้ากลับมาเปิดเท่าไหร่แล้วจะต้องมีปิดประมาณเท่าไหร่ที่ว่าไม่สามารถที่จะตีกลับขึ้นมาได้เนี่ย
จริงๆตอนนี้ หลังจากที่เกิดวิกฤตการณ์เนี่ยนะฮะร้านค้าก็ทยอยปิดตัวลงไป น่าจะประมาณสัก 40% แล้วนะฮะส่วนเปิดใหม่ผมคาดว่าน่าจะเปิดได้เต็มที่เนี่ย 60% ของที่มีอยู่ แล้วก็เรื่องมาตรการที่ว่า จังหวัดหรือว่าให้เปิดใหม่เนี่ยมาตรการทางของกรมอนามัยเนี่ยมันก็จะ มีมาตรฐานสูง ซึ่งบางร้านเนี่ยเราก็เห็นใจบางทีก็ จะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายนะฮะเรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถ้าร้านไหนที่ เดิมนะฮะฐานเดิมดีอยู่แล้วหรือมีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนี่ยก็เขาคงเปิดต่อนะสู้กันต่อแต่ว่าบางที่เนี่ยบางที่ที่ว่าเห็นแล้วว่า เปิดมาแล้ว อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ด้วยสถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวยเนี่ยก็คงจะปิดตัวลงก่อนครับ
ประเมินว่าการปิดถาวรนี่จะเยอะไหมครับ
ผมว่าช่วงที่ วันที่1 พฤษภาเนี่ยฮะ หลังจากที่มันน่าจะหมดหน้าไฮของเชียงใหม่ไปแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะลดลงถึง 50% เลยครับ